สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Tei CH อีกแล้วทุกคนแล้ววันนี้อยู่กับใคร
โยผมครับ Starlight ที เอช ครับ
อ่านี่นะครับก็เป็นเพื่อนผมนะครับมาวันนี้นะครับเราจะเริ่มคอนเซปต์แรกของช่องเราคือหลังจากนี้นะครับคลิปนี้ลงไปผมจะลงคลิปที่เป็นเกม Roblox หลากหลายเกมมากขึ้นนะครับแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยเล่นไปแล้วนะครับไหนรีวิวดิเล่นเล่นเป็นยังไงวะเล่นกับเพื่อนอีกคนนึงมา
โอ้ อืม ทางจะรั่ว ไปทั่ว
เออแต่ แต่ที่เรารู้ว่าผมบอกเลยว่านัวแน่เพราะว่าเหมือนที่ผมไปดูมานะเหมือนจะเป็นเหมือนแบบให้เราเดินทางไปเรื่อยๆมันก็จะมีสิ่งของต่างๆนะครับโอเคประมาณนั้นแต่ที่แน่ๆคือตรงเนี้ยผมดูหน้าจอเพื่อนอ่ะมันมีที่สุ่มเว้ยแต่ผมไม่มีใครรู้บอกได้นะครับว่าทำไมพี่ถึงไม่มีหรือว่าพี่ยังไม่ได้เล่นคือได้ผมเข้าเกมมาครั้งแรกเลยนะครับไปลุยกันดีกว่านี่สี่คนเข้ามาแล้วเอ้ยเราเลือก Desert ดีกว่าเนาะ
ได้
ลุย Desert ทะเลทรายครับ
เกมแบบมีอะไรให้ทำ
มาไกลมาแล้ว อ่ามีอะไรทำจริงเปล่าดูดิ
มีฮา
traveling นะครับเดินทางเรียบร้อยมาแล้วอยู่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวความไวเมาส์ไวไวมากเลยอะปรับปรับปรับแป๊บนึงเอ้าได้เหมือนกันเหรอ
ได้เหมือนกันได้ ใช่มันมันเพิ่งมีมันเพิ่งมีอะไร
<laughs> เฮ้ยดูมือดิ ดูทุกคนดูมือผมดิแม่งโคตรยาวอะ
<laughs>
คืออะไรเนี่ยที่ถูพื้นเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะที่ทำความสะอาดรถหรือเปล่าที่ทำความสะอาดกระจกรถ
เออใช่ใช่ อ่าแบบเอาคือเรายังไม่มีรถเหรอตอนแรกอะโหอะไรเนี่ย
ใช่เราต้องประกอบ มันจะ
<laughs> เฮ้ย
มันจะมีรถตู้อยู่ข้างหลังนี่มันจะมีรถอยู่ข้างหลังอีก นี่เราเลือกเลย
เฮ้ยปืนเก็บได้ปะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux จัดเลยดิปืนได้ใช้ปะเนี่ย
กระสุน อ่าฮะใจเย็นๆถามว่าใช้ไหมได้ได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้อยู่แต่มัน
ใจเย็นโอเคโอเค นี่ไง ได้ใช้แน่นอนบอล
อะไรนะอย่าบอกนะ
<laughs>
อย่าบอกนะว่า
เอาเปิดประตูไงอ่ะ
กดคลิกซ้ายแล้วก็ดันเข้าดันออก
โอ้โหเปิดยากจัด ชักแม็กก่อน ยิงกันได้ปะยิงค่อยก็ยิงมึงนี่เป็นไรปะ
ไม่เป็น หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้เพราะว่า
ดู จริงเหรอแต่แต่ได้ยินเสียงเลือดนะถ้าตายเป็นไรปะ
ถ้าไม่ไม่ตายไหนยิงมาใหม่ตี
เพื่ออะไรอ่ะ
ไม่เจ็บ
เอาถือไว้ก่อนแล้วกันเก้าสิบเก้าโลเอง อุ้ยนี่รถรถที่คันนี้เท่เนี่ยเดี๋ยวประกอบก่อน
ประกอบยังไงอะประกอบไม่เป็น
กด I กด I กด I อ่ะกด I for backpack คืออะไร อ๋อนี่กระเป๋าเหรอ <laughs> คืออะไรวะเดี๋ยวเก็บก่อน เก็บอ๋อดูแล้วรู้แล้วรู้แล้วก็คือเรากางกระเป๋าก่อนปุ๊บเราก็เก็บปืน
อาจจะเก็บแล้ว อ่ากางกระเป๋าก่อนอ่า
ทิ้งปืน อ๋อนี่ไง จบ
อ่า
เรียบร้อยครับตอนนี้เราเก็บปืนแล้วนะไม่รู้ว่ากระเป๋าเก็บได้เยอะแค่ไหนแต่ว่าเก็บไปละ
มีมันจะมีวิทยุให้สั่งของสั่งนู่นสั่งนี่สั่ง
อันนี้คืออะไรอะ
นั่นแหละอยากรู้ว่าประกอบตรงไหนมันคืออะไร หม้อน้ำเหรอ
เอ้าทำไมรถเป็นอย่างเงี้ยเอ้า <laughs> ประตูเข้าไปข้างในแล้วเฮ้ย
เอาเอ้ยไม่ได้เด้อ
ทำไมประตูเป็นอย่างงี้วะ
เออแขนยืดยืดได้
เออแต่ทำแขนโคตรฮาเลยดิมันเป็นลูฟี่เลยอะ
รออยู่นะน้องเต้
<laughs> เฮ้ยอย่างมันติดอย่างงี้ได้เลยเหรอวะโคตรเฟี้ยวอะ เอาบอล
<chuckles> กดกดไม่ใช่กด F สิคลิกซ้าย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 เหมือนเปิดประตูบ้านอ่ะ
เข้าไปยังไงอ่ะ
เออแล้วดึง
อ๋อโอเคโอเค
อ่าดึงออก เออเดี๋ยวประตูพัง <chuckles> อ่ะปิดปิดประตูรถด้วยไปกดกดมันเดิมสิ
ไม่ชินเลยว่ะเอาไปเอาไป F โอเคคลิกซ้าย
เออกด คลิกซ้ายดึงอ่าแล้วก็นั่ง
นั่นต้องค่อยๆกดอ่ะเกมนี้
อ่า แล้วคลิกซ้ายคลิกซ้ายแล้วก็ดึงเข้า
กดเลยอ่ะ ไป
อ่า
ลุย ผ่านมาสิบนาทีเพิ่งได้ออกเดินทางครับทุกคนไป เดี๋ยวชื่ออะไรอ่ะกดเล็บ
มา
ไป มาแล้วว่าออกเดินทางในทะเลทรายแล้วกัน desert let's go ถูกปะเนี่ยถูกทางปะเนี่ย
ถูกแล้วนี่เห็นไหมมันเพิ่มเนี่ย
เอาแล้วมันมีรถด้วยเหรอถ้าไปผิดทางอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางมันก็จะลด
เอาแล้วว่าเดินทางแล้วว่าผจญภัย คือถ้าเราเดินทางไปเรื่อยๆอ่ะไอ
เราค่อยๆไป
ทางด้านซ้ายด้านขวาเราเนี่ยมันจะมีแบบของต่างๆให้เราแบบไปไปเลาะดูใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปเรื่อยก่อนตอนนี้ผ่านมาก็ห้าร้อยเมตรแล้วนะครับใกล้ห้าร้อยแล้ว
แล้วก็เปิดเข้าไปเลยนี่ของดี
อะไรคือของดีวะ
เฮ้ยคนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาวะเอาวะเอาวะเอา ไอ้นี่มันจะตีเราเอาปืนมายิงดิปืนไปไหนอะ
ถ่วงไว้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 กำลังกำลังเอาปืนเอาปืนอยู่เอาปืนอยู่
เอาปืน เอ้ย
ได้ใช้แล้วเว้ย
ยิงเลย เออ
มาได้ได้ได้ใช้ได้ใช้มือหน่อยเล่นวาโลมาเก็บก่อน
แหมเราเติมน้ำมันนั่น
เหมือนตอนเนี้ยเมืองทั้งเมืองไม่เป็นซอมบี้อ่ะไม่เป็นคนเหมือนซอมบี้จัดอ่ะอุ้ยไอบอลปืนบอลปืนปืนพก
เดี๋ยวแป๊บนึงเติมน้ำมันอยู่น้ำมันเมื่อกี้น้ำมันแบบโหโหด
นี่คืออะไรอ่ะบางสิ่งบางอย่างก็คือไม่รู้นะต้องต้องเอาเอากระทะไปปะทำอาหารอะไรเงี้ย
น้ำมันน้ำมันหาย
ว่าเอาไปแน่เลยเกมเนี่ย ใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไปก่อนแล้วกันเนาะกระทะเนี่ย
อ้าวช็อกโกแลต
แล้วคืออะไรเนี่ยไอ้แมวไม่ติดรถมาด้วย <laughs> ดูดิ
มันวางอ่ะ <chuckles> เต้ยเอาเต้ยเต้ยเอามาไอ้ยนี่ไงปืน
เก็บก่อนแล้วนึงโอเคเปิด มันไม่ใช่เปิดอย่างนี้นี่หว่ายังไงอ๋ออย่างนี้ไม่ค่อยชินนะฮะทุกคนเพราะว่าปกติเนี่ยไอเกม Roblox เนี่ยเวลาเปิดมันต้องกดตัวแบบภาษาอังกฤษอันนี้คือมันต้องต้องใช้เมาส์เปิดไม่ค่อยชินเก็บก่อน เอาเก็บยังไงอะ
เรามาเป็นแบบ
เอาใส่อย่างนี้ได้เลยเหรอเออเฟี้ยวดีว่ะไอเมียนี่ผมว่าเอาแปะรถดีกว่าแปะรถไว้ดีกว่า
อ่า แปะเถอะ
อันนี้คือน้ำมันหมดทั้งสองอันเลยปะ
อันไหน
เนี่ย
เอามาหมดอ่ะหมดหมดอันนึงอ่ะเอ้ยอีกอันนึงเอามาด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าเห็นมันติดหลังรถมาเอาบอลตก map บอลตก map
ไหน
เอ้า อ๋อมาหายแล้วคืออะไรวะ
หายหายยังหายอ้าวอ๋อเก้าอี้
เอ้าอ๋อเก้าอี้ เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
เอ้ยเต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 ้ยเห็นเห็นเห็นผีป่ะเห็นวิญญาณตามติดติด
ใช้ปะ เอาแล้วมันถือ what the ได้มันฆ่าก่อน
<chuckles> วิญญาณตามติด
เดี๋ยวเราใช้ปืนแล้วนะครับไหนยิงขายิงขาหน่อยยิงขา ไม่ได้ยิงข้างบน
เออตาย ปืนมันแรงมากตายแล้วปืนปืนทองมันแรงเนี่ยเอาช็อกโกแลตไปกินดิกด
ตายแล้วเหรอ
F แล้วก็คลิกซ้ายกินได้เลยเหมือนข้างในจะมี
เอาเลยครับกด F แล้วก็ซ้ายก็กินเฮ้ยเพิ่มมานิดนึงประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เอาขวดไปปาได้ปะเป็นนักเลงอ่ะโฟคิง
ก็อย่างน้อย มีปืนอยู่แล้วจะเอาขวดไปปา
ไม่ปืนมันของสูงอะดิเห็นรู้เลยว่าคือตั้งค่าเอ้ยไม่ใช่
อันนี้ ไม่ใช่ เฮ้ยเราเอาไปขายได้
ใช่เหรอไปขายด้วยเหรอพวกเนี้ยนะ
ถ้า ใช่มันจะมีร้านใช่มันจะมีร้านขายอยู่
เอาว่ะเป็นพ่อค้านะครับเพราะว่าจะมีคนรอดชีวิตเหลืออยู่นะไม่เหมือนเป็นเมืองซอมบี้อ่ะ
อ่า แต่มันน่าเลือดอ่ะ
ขอขอไปดูศพหน่อยถ้าเราเข้าใกล้ไปแล้วปะไม่น่าเป็น
ไม่เป็นมันสู้คิดหรอก
ไป เมืองที่สอง
<laughs> ไม่ใช่
เมืองนี้ขอลุ้นแบบมันมีพวกพวกมีดพวกอะไรอย่างงี้ปะ แทงอะเชื่อเชื่อเชื่อเกมนี้ไม่น่ามีมีปะ
ไม่ทำไม
ไอ้ขอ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 ขับหน่อยดิรอบนี้
ลองออกมาขับเลยดิทำไมมันรู้สึกว่า
รู้สึกว่าอะไร น้ำมันหมดเหรอ
รถมันขยับ
เอาว่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะโชว์นะว่าขับยังไง
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้นั่ง
มามามา ไอ้ทำไมมันมีควันวะเนี่ยควันวิทยุอะ
ไม่ไม่วิทยุไม่อันนี้ไง
ยูฮู
ขับดีๆเออเลยรู้ว่าขับว่าขับโคตรยากอ่ะไม่เกินจริง
ไม่บอลเคยเล่นเกมนี้เปล่า
เกมอะไร โอ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
พายุ พายุพายุ
ชิบหายแล้วมีพายุอีกนี่มันมันเราเล่นอยู่ในแบบภัยพิบัติปะเนี่ยเฮ้ย
พายุทะเลทราย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆขับนะครับเพราะว่าเราเราต้องดูนะว่าจะมีเมืองคือตอนนี้เชื่อไหมผมกด
เราขับดีๆเรา เฮ้ยนี่นี่
A W A D อ่ะทีละครั้งทีละครั้งนะไม่ได้กดค้างเลย เองขับอย่างยาก เลี้ยวทีนี่คือแบบว่าเหมือนหักเลี้ยวอะ ต้องค่อยๆกดนะ T T A W A D ค่อยๆกดมันเล่นในมือถือได้ปะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
เบรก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 
เอ้ยเดี๋ยวเด็กเบรกมือให้
หูยเยอะเดินไปไกลก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปยิง หูเยอะจัดเลยว่ะทุกคนพร้อมนะสามสองหนึ่งไป
มามา
เอาปืนออกก่อนปืนออกก่อน
มามาปืนปืนพร้อมใจพร้อมเราทำได้
มาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปืนก่อนดิไปลุย ค่อยๆกดยิง ปืนดีดจัด
อ่ะเก็บให้หมดละ
สวย
เอาปืนไปเก็บก่อน
ใช้หลักการมาโรไม่ได้นะเกมนี้
โอ้ยมีอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยต่อยได้ปะ
ต่อยไม่ได้เฮลมี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดหูยก็ไม่ไม่แรงนี่ ไอไอบอลมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวปืนยิงให้
รออยู่รออยู่
มาแล้วครับได้เวลาโชว์ ผมจะใช้ skill แห่ง one tap
stamina หมด stamina เออดับเร็วๆสิ
ต้องกด
ต้องดับรถด้วย
เอาเอาดีแปลว่าเสียน้ำมันฟรีดิ
ใช่มันมีเศษน้ำมันแบบสตาร์ทรถทิ้งไว้อะ
ซี โฟ มาระเบิดอ่ะลองปาดิ
เฮ้ย
ระเบิดจริงไหมเนี่ยเขาว่าไม่น่าจริงเอ้ย
ระเบิดจริง
เฮ้ยเอาว่ะโคตรดีพังหมดเลยของอ่ะบอลมีไฟฉายด้วย
เฮ้ย
ไฟฉายแม่งฉายไม่ตรงเอาไฟฉายฉายไม่ดีเลยเหรอกดกดฉายยังไงให้มันดีๆวะอ๋อ
ปีศาจ
คิวขวาค้าง <laughs> เกมนี้มันควบคุมยากนะแต่ถ้าควบคุมเป็นก็สนุก
ใช
ดูดิไฟฉายโคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคน
่ เฮ้ย
เอาเรื่องว่ะ
สนใจทำให้รถเราเป็นสีชมพูไหม
ไหนไหนทำไงวะ
เนี่ยสเปรย์เอาไปดิ
เอาดิเดี๋ยวแต่แต่อย่าเก็บเฮ้ยอะไรอะเสียงอะไร
อ๋อโดนกับมันภาพหลังสี
งูเหรอ เห็นนึกว่างูไอ้มันเป็นอะไรเนี่ยช่วยยิงปะ
เดี๋ยว เอออย่ายิง
ไอ้เป็นตัวเขียวเลย โดนพิษ
โดนกรรมพัฒนาหลังสีโอ้ย เดี๋ยวเติมน้ำมันให้ก่อน
เก็บไฟฉายกันแป๊บนึงเก็บละโอเคต่อไปก็อันนี้นานปะ
ทำไมเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแล้วเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีอะ
เอาว่ะเอาว่ะนี่ครับรถรถรถชมพูนะ
เนี่ยเป็นสีชมพูแล้ว
เหมือนแบ็คพิงค์ นี
บองแบวอะเริ่มชมพูแล้ว
่ หมดปะวันนี้หมดไหมน่าจะมีหมดปะ หมด
ใช้แค่นั้นแหละ
เก็บไว้ทิ้งแล้วกันทิ้งเลยไม่ไม่น่าใช้แล้วทิ้งโอเค
เก็บเก็บกระเป๋าเจ้าด้วยก็เจ้าทำไมเจ้าไม่เก็บกระเป๋า
ได้ ต้องใช้ไฟฉายป่ะงานนี้เอาไฟฉายมาใช้แล้วกัน
อุ้ย โหเต้ย
แบบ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 
โคตรโคตรไฟฉายอ่ะฮ่
โอ้โหแต่ดูดิ
อ
โอ้โหอะไรมันคืออะไรวะ อุ้ยไม่เหมือนลำโพงไม่ไม่ใช่ไอบอลไอบอลโดนอีกแล้วบอล เฮ้ยบ้านเป็นสีขาว
ฮะ มันเป็นโคตรไฟฉายนี่หว่า
ซูเปอร์ไฟฉายอันนี้
โคตรไฟฉายอ่ะอันนี้อะไร
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเริ่มใหม่อ่ะ
ใช่
เจอกับดักโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเล่นกันมา ยี่สิบนาทีเดี๋ยวต้องตัดคลิปอีกนะครับเรียบร้อย สองพัน เมตรบ้างที่เราเล่นไปเจอแค่สองหลังเฉลี่ยพันเมตรต่อหลังหนึ่งเดี๋ยวถ้าคลิปนี้มีคนชอบเดี๋ยวกลับมาเล่นอีกนะครับสนุกดีสนุกดีโหแล้วไม่เป็นการที่แบบว่าพร้อมกันนะแล้วก็ตาย
ใช่
โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนะทุกคนบ๊ายบายนะครับน้องชายอย่าลืมไปติดตามช่องอะไร
ตาไลท์ทีเฮดครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องเพื่อนผมไว้ให้นะครับเผื่อใครอยากไปดูนะไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันครับทุกคน